ทุกคนมีปมเป็นของตัวเอง คือเราอาจจะต้องรับรู้ว่าไม่มีใครไม่มีอ่ะ ฉันไม่อยากมีเลย คือมันมีแล้วไง แผลเป็นตรงนั้นนะคะ มันลบไม่ได้หรอกนะ แต่มันจางได้ เราอาจจะต้องพิจารณาว่าเราได้ประโยชน์อะไรจากมันนั้นสิ่งที่ดีที่สุดเวลาที่เรามองเห็นสิ่งที่เราเรียกว่าปมเนี่ย มันคือการยอมรับก่อน ปมคืออะไร มันก็คือความขัดแย้งในตัวเราบางอย่างที่เกิดขึ้น หรือประสบการณ์บางอย่างที่เราอาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบ ไม่พึงพอใจ ไม่อยากให้มันมีในชีวิต แต่มันดันเกิดขึ้นในชีวิต เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันมักจะถูกฝังในความทรงจำของเรา คราวนี้ในสมองของเราเนี่ยมันก็มีทั้งในระดับที่ว่าสิ่งที่เรารู้กึ่งรู้หรือไม่รู้เลย มันจะมีอยู่ในทุกระดับนะ แต่ว่ามันจะอยู่ในระดับไหนก็แล้วแต่ เราอาจจะต้องพิจารณาว่าเราได้ประโยชน์อะไรจากมันมากกว่าเราที่เราแบบฉันไม่อยากมีเลย คือมันมีแล้วไงนั้นสิ่งที่ดีที่สุดเวลาที่เรามองเห็นสิ่งที่เราเรียกว่าปมเนี่ยมันก็คือการ accept อะมันคือการยอมรับก่อน ถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมรับมันก่อนเนี่ยมันก็จะเกิดกระบวนการเยอะแยะมากมายเลยที่เขาเรียกว่า defense mechanism หรือเกราะป้องกันทางใจนะที่เราอาจจะสร้างออกมาเป็นความดุดันก้าวร้าวหรือพฤติกรรมอะไรต่างๆที่มันอาจจะไม่สมเหตุสมผลกับปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแต่ใช้วิธีการในอดีตหรือวิธีการเดิมมาใช้กับมัน ถ้าเกิดว่าเราอาจจะดูแลสิ่งนี้ดูแลยังไง ก็คือหนึ่งก็คือเห็นเนาะรับรู้ว่าโอเคตัวเองอาจจะมี point เรื่องนี้อยู่ อันที่สองอาจจะต้องยอมรับว่าเราไม่สามารถจะนั่ง time machine ไปจัดการกับอดีตได้ บางคนอาจจะรู้สึกมีแผลในใจจากคำพูดของพ่อของแม่ บางคนรู้สึกฉันไม่พอใจทำไมฉันต้องเกิดในที่แบบนี้ในบ้านแบบนี้ในสังคมแบบนี้ แต่เราย้อนกลับไปไม่ได้ไงแล้วเนี่ยเราก็ทำได้แค่หนึ่งยอมรับมันก่อนงั้นการยอมรับมันจะถูกอันที่สองก็คือเราจะเริ่มที่จะดูแลเจ้าปมตัวนี้ได้ ดูมันให้ลึกเราจะรู้ว่าปมตัวนี้มันมีโทษแล้วก็มีประโยชน์อะไร บางคนอะรู้สึกว่าตัวเองแบบในฐานะยากจนมากๆแรงแข็งมากๆรู้สึกว่าตรงนี้เป็นปมประโยชน์ของมันเราจะพบว่าเราใช้ความมุมานะบากบั่นความพยายามความอดทนซึ่งก็เป็นประโยชน์เนาะแต่ว่าในอีกมุมนึงคืออะไรการดูถูกตัวเองอะดูถูกการเกิดมาของตัวเองฉันมันจนดูถูกคนรอบข้างการแบบไม่รักษาในสิ่งที่ควรรักษาอย่างเช่นความสัมพันธ์ในครอบครัวของพ่อแม่ว่าฉันไปฉันก็แบบสบายหรือเก่งแล้วประสบความสำเร็จแล้วจากสิ่งนี้กลับมาดูถูกความจนอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ต้องระวังเราก็ต้องยอมรับเนาะแล้วดูว่ามันมีประโยชน์มีโทษอะไรเลือกใช้มันแต่ให้ดีที่สุดนะก็คือแค่มีสติบางทีมันก็คือแค่การมองเห็นว่าเราชอบเราไม่ชอบไม่ต้องไปเป็นมันก็ได้เราก็แค่กลับมาอยู่กับตัวเองตามความเป็นจริงในปัจจุบันนั้นเราจะไม่ใช้ชีวิตในเงื่อนไขของปมเลยแต่เราจะ ใช้ชีวิตตามความเป็นจริงของตัวเองในปัจจุบัน ปมจะไม่มีอิทธิพลอะไรกับเราเลย และปมนั้นจะหายไปเมื่อไหร่ ก็คือเมื่อเราใช้ชีวิตในปัจจุบันเพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีใหม่ๆให้เกิดขึ้น ความสุขในปัจจุบัน ประสบการณ์ที่ดีใหม่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ย แผลเป็นตรงนั้นนะคะ มันลบไม่ได้หรอกนะ แต่มันจางได้ จางได้แล้ว ไอ้ตรงที่มันจางๆเนี่ย จริงๆเราสามารถที่จะสร้างประติมากรรมอื่นๆที่สวยงาม บนแผลเป็นนั้นได้ ไม่จำเป็นต้องแบบจ้องมองแล้วแบบหายไปสิ หายไปสิ ทั้งหมดมันก็คือเป็นการใช้เวลาเนาะ แต่ใช้เวลานั้นก็คือไม่ใช่หายใจทิ้งเฉยๆนะ มันคือการใช้เวลาด้วยการที่เรามีสติ ความทุกข์อะส่วนใหญ่มันก็จะเกิดจากการที่เราไปยึดในสิ่งที่ไม่ควรยึด เรายึดแล้วเราก็โฟกัสไอ้เนี่ยมันก็จะเกิดความทุกข์ละ ให้เรารู้ตัวว่าตอนนี้ใจฉันน่ะมันกำลังอยู่กับอะไร แล้วอยู่กับตรงเนี้ยมันทุกข์ใช่ไหม ลองถอยออกมาดูหน่อย นึกถึงเพลงของโรสเนาะ ก้อนหิน พี่ว่ามันเรื่องเดียวกันเลยอะ บางทีเรามีแค่ความอยากกับความไม่อยากแค่นั้นเอง แล้วเราก็กำมันไว้ จะเอาเป็นเอาตายกับมัน แล้วสุดท้ายคนเรานะจะพ้นจากสภาวะนั้นได้ทุกข์จนไม่ไหวแล้วอะ กำไปเลือดก็ไหล ไม่ไหวแล้วจนมือชาแล้วก็ยอมปล่อยก็ยอมคลายยอมเปลี่ยนการที่สองไม่ต้องรอให้ถึงเวลาที่เลือดมันออกเจ็บปวดถึงที่สุดก็ได้ รู้ว่ามันเกินไปว่ะ มันแน่นไปว่ะ ใช้สติปัญญาในการ ก็ช่างแม่งมันบ้างอะปล่อยมันบ้าง มันก็หายทุกข์ได้เหมือนกัน ทำไมเราไม่เกลาตัวเองก่อนที่เราจะไปเกลาคนอื่น